กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการ TamTeeChiwitDao แล้วนะคะ ช่วงนี้สาว Mo Monchanok เปลี่ยนโหมดความร้ายจากละครเรื่องแผนร้ายแผนรัก มาสวมบทบาทของน้ำหนึ่งนางเอกแสนดีเรียบร้อย ในละครเรื่อง Marn Kammathep ค่ะ ซึ่งเธอก็จะประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่อย่าง Pong Nawat เป็นครั้งแรกด้วย แล้วบรรยากาศการทำงานจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
เจ็บหัวมากเลยอ่ะ เจ็บแบบมันดึงหัวอย่างเงี้ย
มันใส่ต่อ
มันเป็น hairpiece นะคะ เป็นชิ้นๆแล้วว่ามันกินแบบเยอะมากมา4-5 ชิ้นอะแล้วมันก็ล้างหัวเราอย่างงี้ ก็นอนอย่างงี้มันก็จะเจ็บหนักสบายหนักกว่าผมจริงอีก
เรื่องนี้คือต้องใส่ให้ผมยาว
ใช่ค่ะผมยาว character เป็นคนแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นคุณหนูลูกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย ต่างจากเรื่องโน้นนะคือเยีย
ลืมตาตื่นขึ้นมา ลืมตา ไม่เห็น
นี่อย่างงี้ นั่งอย่างงี้ แล้วทุกคนที่นี่อ่ะต่างอยากให้คุณพ่อเป็นคนเลว
กับพ่อเธอเลยจริงๆโอ้โห
ไม่ผมพูด
แค่นี้
น้ำหนึ่งถึงน้ำหนึ่งจะรักพี่แพทแบบ
พ่อมันตบมาปุ๊บหันมามองหน้าน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ถึงน้ำหนึ่งจะรักพี่เพชร แต่พี่เพชรมายืนด่าคุณพ่อต่อหน้า ไม่ยอมหรอกนะคะ
แล้วเธอจะทำอะไร
แล้วมึงทำอะไรพี่
ปกป้องศักดิ์ศรีของคุณพ่อทุกคน
ศักดิ์ศรีของตัวเองยังปกป้องไม่ได้เลย
ปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองให้ได้ก่อนเถอะน้ำหนึ่งแล้วอุ้ม
ปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองให้ได้ก่อนเถอะน้ำหนึ่ง
ปึ๊บอุ้ม
ไปนะพี่เพชรไปนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะทำไม่ได้นะ
ต่อเลยต่อเลย
ไปนะไป
ทุกอย่างที่พ่อทำกับพี่พลอย พี่ ทำน้ำหนึ่งเหมือนกัน
พี่แบบว่า
พี่ก็ทำน้ำหนึ่งเหมือนกัน แล้วเดินไปแล้ว
เดินเข้าห้องเขา
ไปนะไป
พี่แก้ว
โอเคโอเค
นี่ขนาดว่าครั้งแรกมันยังเปลี่ยนห้อง มันคงจะเปลี่ยนบรรยากาศ
แก้วเข้ามา
แล้วทุกคนที่นี่ก็ต่างอยากให้คุณพ่อเป็นคนเลว
กับพ่อเธอมาเลวจริงนี่ น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งจะรักพี่เพชร แต่พี่เพชรมาด่าคุณพ่อแบบนี้น้ำหนึ่งยอมไม่ได้หรอกนะคะ
อย่างนั้นเหรอ งั้นน้ำหนึ่งจะทำยังไงจะทำอะไรได้ ปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองให้ได้ก่อนดีกว่าไหม
ไม่นะไม่ไม่นะไม่พี่เพชร ไปไปนะไป ไป ไป
หนึ่ง เธอต้องชดใช้ทุกอย่างแทนพ่อเธอ
ไป ไป ไปนะ ไป ไป
เอาหนึ่ง
ฉันไม่รู้เรื่องพ่อฉันกับพี่สาวของคุณ และฉันก็ไม่อยากชดใช้อะไรทั้งนั้น ถ้าคุณเข้ามา ฉันเอาตาย
ถ้าคิดว่าสู้แรงฉันได้ก็เอาสิ นี่
คุณว่าพ่อฉันเลวสิ่งที่คุณทำมันเลวกว่า
ฉันไม่สน ฉันรู้แค่ว่าเธอต้องอยู่สภาพไม่ฝันแต่พี่สาวของฉัน
ไปนะไป ไป ไป
ครับ
เจ็บ พี่ฟองขำอะ แก่แล้วอย่างเงี้ย โดนทำร้ายเรื่องที่แล้วข้ามนี้เรื่องนี้มาโดนทำร้ายอะไรเงี้ย เจ็บมากเพิ่งรู้ว่าการโดนทำร้ายมันเจ็บแบบนี้ แดงเจ็บหมดเลย ก็วันนี้เป็นวันที่หนักหน่วงสำหรับโมมากค่ะ คือดราม่าตั้งแต่เช้าจรดเย็น ร้องไห้เกือบทุกซีนเลย เมื่อเช้าก็มีฉากที่จะโดนพี่ป้องแบบปล้ำในห้อง แต่ว่าก็มีคนเข้ามาขัดขวางก่อนก็คือเป็นชื่อพจนีค่ะ เป็นคนที่เล่นเป็น เหมือนเมียปลอมอะของพี่ป้อง แล้วตอนเย็นก็ถ่ายอีกซีนหนึ่งเป็นซีนที่เราเสียใจวิ่งหนีออกมา แล้วก็ จะ ป่ามันเปลี่ยวแล้วอย่างเงี้ย ก็เจอคนงานจะมาฉุดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็พระเอกก็มาช่วยเรา
5 4 3 2
อย่าทำให้ฉันนะ
จับตัวไว้
เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยด้วย
เงียบ ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้ปล่อยเงียบไง
ช่วยด้วย
เงียบ
ช่วยด้วย
โอ้ย
ช่วย
เฮ้ย เงียบ อยู่เฉย
มานี่
เฮ้ย
เดี๋ยว เงียบเลย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วเว้ย
คัด
เป๊ะนะเป๊ะ ดีนะจับยัดทัน เห็นป่ะเกือบหลุด
ก็อยากฝากให้ติดตามละครด้วยนะคะ ทั้งสองเรื่องเลยทั้ง Marn Kammathep แล้วก็แผนรักแผนร้าย ก็เป็น2 character ที่แตกต่างของโมก็อยากให้ติดตามชม ด้วยนะคะ วันนี้เลิกกองดึกมากเลย แล้วก็อยู่เขาใหญ่ด้วยก็ ไม่รู้จะถึงบ้านกี่โมงนะคะ ก็ นั่นแหละ ดึกวันนี้ก็ดราม่าทั้งวันก็คง นอนตายนอนหลับเลย
หากเธออ่อนล้า น้ำตาปล่อย